นั่งก็ลำบาก ขับถ่ายก็เจ็บปวด มองไปอีกทีก็เจอแต่เลือดเต็มโถ เป็นเป็นหายหายไม่เคยจะหายขาด กินยาจนท้อใจ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าโรคริดสีดวงทวารหนัก มนคนหนึ่งค่ะ ที่เคยเป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะ มนมีลูกมาแล้ว3คน คือแบบว่าเจ็บปวดมากๆจากการที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะ ตอนนี้นะคะ มนเจอวิธีที่ง่าย เพราะมันคือการรักษาที่ต้นเหตุเลย มนทานเพอร์พีชกล่องนี้เลยค่ะ มนชงทานเพียงแค่ 14 วันต่อเนื่องเท่านั้นเลยค่ะทำให้ระบบขับถ่ายกลับมาเป็นปกติ ไม่ใช่แค่เพียงรักษาได้เพียงแค่โรคริดสีดวงเท่านั้นนะคะ รูปร่างเพรียวนะคะ รวมไปถึงผิวพรรณที่ดีขึ้นมากๆด้วยมน recommend เลยค่ะ